Margarita ครับคือหญิงสาวชาวรัสเซียคนหนึ่งซึ่งใช้ชีวิตเฉกเช่นผู้คนปกตินะครับเธอเติบโตมีความรักแต่งงานสร้างครอบครัวแล้วก็มีลูกครับแต่ว่าความรักเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอนใช่ไหมครับหลายๆครั้งความรักก็ถึงทางตันในเมื่อมันถึงทางตันแล้ว Margarita เลือกที่จะเลิกลาครับแล้วก็แยกทางไปใช้ชีวิตของตัวเองอีกครั้งหนึ่งแต่การตัดสินใจเลิกราครั้งนั้นมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดที่สุดในชีวิตของเธอเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรมาร่วมติดตามชมได้ใน File Not Found episode นี้พร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ File Not Found Podcast ครับวันนี้คุณอยู่กับผมแฮม ธัชพลเช่นเคยวันนี้นะครับก็อยู่ในบรรยากาศที่คลึ้มฟ้าคลึ้มฝนทีเดียวนะครับตอนที่พี่แฮมขับรถมาที่ห้องอัดเนี่ยต้องบอกว่าท้องฟ้าเป็นสีดำทีเดียวบางตอนแรกก็คิดว่ามาอัดตอนกลางคืนเนาะดังนั้นถ้าเกิดอัดไปแล้วฝนตกลงมาแล้วก็ถ้าเกิดเสียงมันเข้าไปบ้างยังไงพี่แฮมต้องกราบขออภัยทุกคนไว้ล่วงหน้าก่อนแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่ตกนะครับส่วนเรื่องราวในวันนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่พี่แฮมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้ฟังกันโดยเฉพาะใครที่มีความรักหรือใครเป็นโสดก็ฟังได้เพราะว่าในอนาคตไม่แน่ครับคนที่คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวยังไงฉันก็เป็นโสดฉันอยากอยู่ชีวิตคนเดียวบางครั้งคุณอาจจะพบความรักโดยบังเอิญก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามันดีก็ดีไปครับแต่หลายๆครั้งเมื่อมันถึงทางตันเนี่ยมันก็จะมีจุดจุดหนึ่งซึ่งทำให้เราต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจและความคิดและการตัดสินใจเหล่านั้นมันอาจจะส่งผลต่อชีวิตอะไรหลายๆอย่างได้อย่างในเคสของวันนี้นะครับดังนั้นก่อนที่พี่แฮมจะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งเลยว่า File Not Found ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภททุกเรื่องที่นำมาเล่าครับอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองเรามาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักนะครับน้องๆอายุต่ำกว่า18ปีตอนนี้จริงๆพี่แฮมอยากให้ฟังนะครับแต่ว่ามีคุณพ่อคุณแม่มีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำคอยสอนเราคอยช่วยถอดบทเรียนให้เราเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ดีที่สุด perfect ที่สุดเลยนะครับเอาล่ะถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้ครับต้องเริ่มต้นจากผู้หญิงครับเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่า Margarita Gracheva ฟังจากชื่อเนี่ยเพื่อนๆอาจจะพอเดาประเทศที่เธอเกิดได้เนาะโดยเธอเนี่ยเกิดวันที่ 14 พฤศจิกายนปี 1992 ครับตัว Margarita เนี่ยเธออาศัยอยู่ที่ประเทศรัสเซียนะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเธอเป็นลูกครึ่งครับคือไม่ได้แบบเป็นคนรัสเซีย 100% แต่ว่าเธอเป็นลูกครึ่งแคนาเดียนรัสเซียนครับก็คือมีเชื้อสายแคนาดาเข้ามาปะปนด้วย ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยต้องบอกว่า Margarita ครับเป็นเด็กสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในประเทศรัสเซียตั้งแต่เกิดเฉกเช่นกับเด็กรัสเซียทั่วๆไปเลยทั้งการเข้าโรงเรียนผ่านการมีเพื่อนมีความรักมีความสุขมีความทุกข์เหมือนกับคนปกติครับก็ปะเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามไซเคิลของชีวิตของตัวเองจนกระทั่งถึงวัยที่เธอเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วครับเป็นวัยรุ่นแล้วก็พร้อมที่จะมีความรักเนาะเธอก็คิดไปไกลครับว่าเธอเนี่ยอยากจะแต่งงานมีความรักแล้วก็ลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่งในตอนนั้นเอง Margarita ก็เลยตัดสินใจครับแต่งงานกับแฟนหนุ่มซึ่งเธอก็คบหามาได้สักระยะหนึ่งแล้วแฟนหนุ่มของเธอมีชื่อว่า Dmitri Grachev นะครับเดี๋ยวพี่แฮมเรียกเขาว่าคุณกราเชฟละกันโดยกราเชฟเนี่ยเป็นหนุ่มหล่อนะครับชาวรัสเซียเลยซึ่งก็เนี่ยคบหากันมาแล้วก็ทั้งคู่ก็รู้สึกว่าโอเคตกลงปรงใจแต่งงานกันดีกว่าแม้ว่าตอนนั้นเนี่ย Margarita เธออายุแค่20นิดๆเองครับก็ยังค่อนข้างเป็นวัยรุ่นช่วงแรกๆเลยใช่ไหมแต่เธอก็คิดว่ามันไม่ได้เร็วเกินไปหรอกในการที่เธอจะตัดสินใจแต่งงานแล้วก็อยู่กินกับใครสักคนหนึ่ง หลังแต่งงานกันไปแล้วครับทั้งคู่ก็เลือกที่จะลงหลักปักฐานแล้วก็สร้างครอบครัวกันที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับที่ประเทศรัสเซียแล้วก็ค่อยๆสร้างครอบครัวร่วมกันทั้งคู่ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายมากๆครับในสายตาของผู้คนทั่วไป ต่อมาเนี่ยครอบครัวของ Margarita กับกราเชฟเนี่ยก็ขยายใหญ่ขึ้นนะเพราะว่าเธอเนี่ยตั้งครรภ์ครับแล้วก็มีลูกน้อยเพิ่มขึ้นมาถึง2คนเลยทีเดียว ฟังมาถึงตรงนี้ทุกอย่างก็ดำเนินไปได้ด้วยดีใช่ไหมครับดูเป็นครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวหนึ่งจนกระทั่งในปี 2017 ตอนนั้น Margarita อายุได้26ปีครับปรากฏว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนภายนอกมองว่าครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวธรรมดาครอบครัวแบบที่ดีเนาะมีคุณพ่อคุณแม่มีลูกดูเพียบพร้อมเนี่ยปรากฏว่าแท้จริงแล้วหลังม่านครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้กลับกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของสามีภรรยาเนี่ยมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดครับแถมความสัมพันธ์เหล่านั้นเนี่ยมันแย่ลงต้องใช้ความว่ามันแย่ลงเรื่อยๆทั้งคู่เริ่มที่จะมีปากเสียงกันบ่อยครั้งครับพอทะเลาะกันบ่อยๆเนี่ยก็เป็นไงรู้สึกแบบไม่อยากคุยเนาะเปิดปากทีไรเนี่ยทะเลาะกันทุกทีสุดท้ายทั้งคู่ก็เลยเลิกคุยกันครับไม่พูดไม่จากันแบบไม่คุยกันเลยปัญหาต่างๆก็เลยถูกทิ้งไว้พอมีปัญหาไม่คุยกันไม่แก้ไขก็ทิ้งไว้อย่างนั้นครับแล้วก็ใช้ชีวิตมันแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยทั้งคู่ก็รู้สึกว่ามันถึงทางตันแล้ว บรรยากาศในบ้านแม้ว่าทั้งสองคนนี้ทั้งกราเชฟแล้วก็ Margarita เนี่ยจะอยู่บ้านเดียวกันก็จริงแต่มันเป็นบ้านที่ต้องใช้คำว่ามันปราศจากความรักในเชิงของสามีภรรยาอย่างสิ้นเชิง Margarita กับกราเชฟเนี่ยทำแค่หน้าที่คุณพ่อแล้วก็หน้าที่คุณแม่เท่านั้นเองพวกเขาไม่ได้มีความเป็นสามีภรรยากันแม้แต่นิดเดียวเลยครับพูดง่ายๆก็คือตื่นเช้ามาไปส่งลูกที่โรงเรียนแยกย้ายกันไปทำงานกลับมาบ้าน กินข้าวดูลูกส่งลูกเข้านอนเสร็จแล้วก็แยกย้ายครับแยกย้ายกันไปอยู่คนละห้องไม่คุยกันไม่พูดกันเหมือนอยู่กันคนละโลก ทั้งสองคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสพูดคุยกันบ้างแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองหรือนานๆครั้งก็เพราะว่ามีลูกสองคนครับบางทีลูกสองคนเขาอาจจะเป็นสะพานเชื่อมนะบทสนทนาต่างๆให้ทั้งสองคนเนี่ยมีโอกาสที่จะพูดคุยกันบ้างแบบวันนี้คุณพ่ออยากจะไปไหนแล้วคุณแม่อยากไปไหมแม่ก็แม่ลองถามพ่อดูสิก็คือลูกเนี่ยครับเป็นสะพานคอยเชื่อมให้ซึ่งลูกทั้งสองคนตอนนั้นก็อายุ8ขวบแล้วก็6ขวบแล้วแต่ความรักที่มันเหี่ยวเฉาเนี่ยครับต้องบอกว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดนะเพื่อนๆอย่างที่พี่แฮมเล่าไปมันค่อยๆสะสมครับวันละเล็กวันละน้อยแล้วก็เพิกเฉยละเลยปล่อยให้มันเป็นดินพอกหางหมูเนาะปัญหามันก็มากขึ้นนานนับปี มันค่อยๆเกาะกินหัวใจของทั้งคู่ครับจนวันหนึ่งเนี่ยความรักมันก็กลายเป็นศูนย์เลยไม่เหลือเลยในฐานะสามีภรรยากันตัว Margarita เองเนี่ย เธอก็นอนคิดทุกวันเลยว่าตัวเธอเนี่ยอายุยังน้อยคือยัง20กว่าสามีเนี่ยก็ยังอายุ20กว่าเหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันดีกว่าไหมนะถ้าเธอจะตัดสินใจหย่าร้างครับกับสามีเพื่อต่างคนต่างไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ การตัดสินใจครั้งนี้เนี่ย Margarita เนี่ยเธอเชื่อว่ามันไม่ได้แค่เพื่อตัวเธอคนเดียวแต่มันเพื่อกราเชฟสามีของเธอด้วยกราเชฟก็ยังแบบยังหนุ่มยังแน่นนะอายุ20กว่ายังไปหาสาวๆครับยังไปแต่งงานมีชีวิตใหม่ได้อีกครั้งไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่ในบ้านที่มันอึมครึมแบบนี้แล้วก็ไม่พูดไม่จากันไปจนตลอดชีวิตโดยทั้งคู่เนี่ยนอกจากจะไปเจอความรักใหม่ได้แล้วเนี่ยทั้งคู่ยังสามารถรักษาสถานะความเป็นพ่อแล้วก็เป็นแม่ให้กับลูกๆได้เหมือนเดิมเลยครับเพราะทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคือก็ทำหน้าที่พ่อแม่ใช่ไหมแต่หน้าที่สามีภรรยาก็ไม่ได้ทำไม่ได้อะไรอยู่แล้วดังนั้น Margarita ก็เลยเชื่อว่าเอาแหละดังนั้นเนี่ยเลิกกันไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างก็แค่แยกกันอยู่คนละบ้านแล้วก็กลับมาดูแลลูกได้เช่นปัจจุบันแบบนี้นั่นเองครับดังนั้น Margarita ก็เลยครุ่นคิดเนาะแล้วก็คิดว่าเอาล่ะเธอเนี่ยตอนนี้เธอยังไม่มีโอกาสหรือยังไม่มีความกล้าพอที่จะไปบอกกราเชฟซึ่งเธอก็คิดว่าเฮ้ยกราเชฟอาจจะคิดเหมือนกันก็ได้นะกราเชฟอาจจะไม่กล้ามาบอกเธอครับ Margarita ก็เลยคิดว่าเอาล่ะมันถึงจุดที่เธอต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ในที่สุดในเดือนพฤศจิกายนปี 2017 ครับวันนั้น Margarita ก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดเลยเธอก็ตัดสินใจว่าเธอจะคุยเรื่องการหย่าร้างกับกราเชฟแบบตรงๆและเธอก็เชื่อลึกๆเลยว่าทุกอย่างมันต้องผ่านไปด้วยดีกราเชฟต้องเห็นด้วยอย่างแน่นอนปรากฏว่าวันนั้นครับ Margarita ก็รวบรวมความกล้าเดินเข้าเลยเดินตรงไปหากราเชฟครับแต่หลังจากที่ Margarita เนี่ยเอ่ยปากพูดถึงเรื่องการเลิกรากัน ผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดครับเพื่อนๆทันทีที่กราเชฟเนี่ยได้ยินคำว่าแบบจะยุติความสัมพันธ์จะเลิกลาเนี่ยปรากฏว่าเขาเปลี่ยนไปคนละคนเลยเขาโมโหแบบเลือดขึ้นหน้าเลยก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงครับกราเชฟเนี่ยกล่าวหา Margarita เลยนะว่าเธอเนี่ยกำลังมีคนอื่นแน่ๆเธอมีชู้แน่ๆถ้าเธอไม่มีชู้เธอไม่มีทางคิดจะเลิกลากับฉันดังนั้นครับกราเชฟก็แบบโหป้ายสีด่าทอต่างๆนานาในขณะที่ Margarita เองเนี่ยเธอก็ยืนยันเธอบอกว่าเธอไม่มีใครเธอก็ยังแบบไม่ได้ไปคบหาใครเลยนะแต่เธอเห็นว่าความรักเนี่ยมันหมดลงไปแล้วเธอและเขาจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่สักทีถ้าเกิดไม่รักกันเนี่ยจะทนกันไปทำไมเธอก็ยืนยันแบบนี้ครับแต่ว่ากราเชฟเนี่ยไม่ได้ฟังแล้วก็แบบเชื่อมั่นในใจตัวเองเลยนะกราเชฟเนี่ยเชื่อว่าภรรยาของเขาเนี่ยมีชู้มีคนอื่นแน่ๆสุดท้ายการทะเลาะกันครับเพื่อนๆมันลุกลามแล้วก็เกินกว่าที่จะควบคุมได้ ในตอนนั้นเองกราเชฟก็เลยเดินเข้าไปในห้องครัว แล้วก็ไปหยิบมีดออกมาครับ เพื่อพุ่งตรงเข้าไปจี้ที่คอของ Margarita กราเชฟตอนนั้นตะโกนซ้ำๆเลยนะว่าแกยอมรับมาแกมีชู้ใช่ไหมแกยอมรับมาแล้วก็มีดเนี่ยจ่อที่คอแบบนั้น Margarita ก็ทั้งกลัวครับตัวสั่นไปหมดแต่เธอก็ยืนยันว่าไม่จริง มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเลยเธอไม่ได้มีชู้นะครับสุดท้ายเนี่ยกราเชฟก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ทำได้แค่ข่มขู่เธอเขาก็บอกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเขาจับได้นะว่า Margarita นอกใจเนี่ยรับรองว่ามันจบไม่สวยแน่ๆ ทุกอย่างจบลงตรงนั้นครับไม่มีการทำร้ายร่างกายกันไปมากกว่านั้นรวมถึงไม่มีการหย่าร้างเกิดขึ้นด้วย หลังจากแยกย้ายกันไปเนี่ย Margarita เธอรู้สึกว่าสิ่งที่เธอโดนเนี่ยแบบมันแย่มากๆเลยใช่ไหมครับเธอถูกคุกคามแล้วก็ไม่ให้เกียรติมีหน้าที่ไหนครับแบบโหเป็นสามีภรรยาแต่เอามีดมาจ่อคอกันเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันไม่ควรเกิดขึ้น Margarita ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความเลยครับเดินทางไปยังสถานีตำรวจในวันถัดมาแล้วก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจฟังแต่มันน่าเศร้านิดนึงเพื่อนๆคือในกฎหมายของรัสเซียในเวลานั้นเนี่ยมันไม่ได้มีการแบบกฎหมายตัวบทกฎหมายที่จะคุ้มครองภัยความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวสักเท่าไหร่ครับคือการที่สามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ยตามกฎหมายเขาตีว่ามันเป็นเพียงปัญหาในครอบครัวเท่านั้น ยิ่งหากเป็นการทำร้ายร่างกายครั้งแรกและผู้ที่ถูกทำร้ายไม่ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลครับเพื่อนๆ ฟังอีกครั้งครับไม่ผิดครับคือถ้ามันเป็นการทำร้ายแบบต่อยนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ถูกต่อยเนี่ยไม่ต้องถึงกับแบบไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยตำรวจไม่ถือว่านี่เป็นความผิดคดีอาญานะครับถือว่าเฮ้ยมันเป็นความผิดแบบปัญหาในครอบครัวก็เรียกอย่างดีมาก็เรียกมาปรับทัศนคติมาปรับเงินเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับมีเท่านั้นเองอย่างในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันครับ Margarita ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจฟังแล้วว่าเอ้าก็โดนมีจี้คอนี่ยังไม่ได้โดนทำร้ายร่างกายไปมากกว่านี้ด้วยซ้ำไม่ได้เข้าโรงพยาบาลสิ่งที่ตำรวจทำก็คือมองว่านี่ไม่ใช่คดีอาญามันเป็นปัญหาในครอบครัวสุดท้ายสิ่งที่ตำรวจทำก็คือไปเรียกกาเชฟมาครับมาพร้อมกับ Margarita นี่แหละมาปรับความเข้าใจกันบอกว่าอ้าวอะไรยอมได้ก็ยอมนะพูดคุยเหมือนทำเป็นพิธีครับตำรวจไม่ได้มองเห็นถึงความสำคัญในสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่าง Margarita กับกราเชฟเลยแม้แต่น้อยสุดท้ายทั้งคู่ก็ไกล่เกลี่ยกันครับแล้วตำรวจก็ปรับเงินกราเชฟเป็นจำนวนเงิน 10,000 รูเบิลหรือประมาณ150เหรียญสหรัฐนะครับตีเป็นเงินไทยก็ 5,000 กว่าบาทครับทุกอย่างที่แจ้งความมาก็จบลงไปด้วยเงินและการเรียกมาไกล่เกลี่ยคดีการแจ้งความของ Margarita ก็ถูกปิดตัวลงไปแบบนั้น แต่มันปิดแค่คดีครับเพื่อนๆ ปัญหาของ Margarita เนี่ยมันยังไม่ได้ถูกปิดไปด้วยใช่ไหมครับและปัญหาเนี่ยมันกลับทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีก เพียง3วันถัดมาครับไม่ต้องรอนานในช่วงต้นเดือนธันวาคมปี 2017 ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยจู่ๆกราเชฟเนี่ยตื่นแต่เช้าเลยนะแล้วก็พาลูกทั้งสองคนครับขับรถออกไปจากบ้านก่อนที่จะพาเด็กๆเนี่ยไปไว้ เหมือนลักษณะเหมือนเนสเซอรี่ครับเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กชั่วคราวพอฝากเด็กเสร็จเนี่ยกราเชฟก็ขับรถกลับมาคนเดียวนะกลับมาที่บ้านพอมาถึงบ้านเนี่ยกราเชฟไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเขาเห็น Margarita นั่งอยู่เนี่ยเขาบังคับให้ Margarita เนี่ยขึ้นรถไปกับเขาทันทีก่อนที่กราเชฟเนี่ยจะค่อยๆขับรถออกไปเส้นทางนอกเมืองครับกราเชฟก็ขับออกไปเรื่อยๆแล้วก็มุ่งตรงไปยังบริเวณป่านะครับเขาไม่หยุดแต่เพียงเท่านั้นเพื่อนๆเขาค่อยๆขับลึกขึ้นเข้าไปในป่าที่มันรกชันแล้วก็รกร้างผู้คนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ Margarita ตอนนั้นเธอกลัวมากครับเธอไม่รู้เลยว่ามันกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอบ้างแต่เธอก็ไม่กล้าที่จะขัดขืนแต่อย่างใด เหตุการณ์ที่เธอเพิ่งถูกมีดจี้คอเนี่ยเอาจริงๆตอนนั้นมันยังหลอนอยู่ในจิตใจของ Margarita เป็นอย่างมากตอนนี้เธอได้แต่ภาวนาครับว่าจะไม่มีอะไรที่มันร้ายแรงเกิดขึ้นกับเธออีก สุดท้ายเนี่ยรถที่กราเชฟขับเนี่ยมันก็เข้าไปในป่าที่มันลึกมากๆแล้วเขาก็ไปจอดอยู่กลางป่าแห่งหนึ่งซึ่งมันแน่นอนว่ามันรกร้างแล้วก็ไร้ผู้คน กราเชฟเนี่ยกระชากเลยนะครับพอจอดรถเสร็จตัวเองลงมาก็กระชาก Margarita เนี่ยลงจากรถก่อนจะบังคับให้เธอคุกเข่าลงครับ Margarita ตอนนั้นกลัวสุดขั้วหัวใจเลยแต่เธอก็ต้องยอมทำโดยดีเพราะเธอไม่รู้เลยนะว่าถ้าเกิดเธอขัดขืนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างในป่าแห่งนี้ ทันใดนั้นเองครับในระหว่างที่ Margarita เนี่ยกำลังคุกเข่าอยู่เนี่ยกราเชฟก็เดินกลับไปในรถ แล้วก็หยิบอะไรบางอย่างออกมา สิ่งที่กราเชฟหยิบออกมาก็คือ ขวานครับเพื่อนๆขวานเล่มใหญ่เล่มหนึ่งอยู่ในมือของกราเชฟ กราเชฟเดินมาพร้อมกับขวานในมือแล้วก็กร่นด่าครับ Margarita เหมือนครั้งก่อนเลยโดยเป็นการกล่าวหาเหมือนเดิมเลยว่าเธอกำลังมีชู้ กราเชฟพูดว่าเขารู้นะว่า Margarita เนี่ยกำลังมีแผนจะซื้อรถทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้แม้แต่จะหัดขับรถยังไม่มีความคิดแบบนี้ด้วยซ้ำแต่นี่จู่ๆจะมีความคิดไปซื้อรถเนี่ยแน่นอนว่าเธอต้องอยากจะขับรถไปหาชู้แน่ๆนี่คือสิ่งที่กราเชฟเนี่ยกล่าวหา Margarita เขาเชื่อว่า Margarita เนี่ยมีชู้แบบสุดหัวใจเลยนะครับ Margarita ก็พยายามจะบอกว่ามันไม่เป็นความจริงเขาคิดไปเองทั้งนั้นแล้วก็พยายามที่จะขอร้องครับให้กราเชฟเนี่ยกลับมามีสติแล้วก็กลับไปคุยที่บ้านกันดีๆสักที แต่กราเชฟไม่สนใจเลยครับคือตอนนั้นเขาตะโกนด่าจนพอใจ แล้วเขาก็สั่งให้ Margarita เนี่ยวางมือทั้งสองข้างลงบนตอไม้ตอหนึ่งครับมันเป็นตอไม้ขนาดย่อมๆเหมือนกับโต๊ะนะวางมือทั้งสองข้างลงไปซะ Margarita ตอนนั้นเธอร้องไห้ออกมาด้วยความกลัวครับเธอตัวสั่นเทาแล้วก็ไม่กล้าขัดขืนเพราะคิดว่าถ้าหากไม่ทำตามเนี่ยเธออาจจะไม่มีโอกาสได้กลับไปเจอลูกๆอีก ตอนนี้แขนทั้งสองข้างของเธอเนี่ยมันอยู่บนตอไม้แล้วกราเชฟก็ยังตะโกนพูดขึ้นมาอีกครับว่า มือของเธอนะ มันอยากจะไปกอดใครเธอก็ไปกอดได้แต่ฉันสัญญาเลยว่ามือของเธอจะไม่มีโอกาสได้กอดลูกของฉันอีก หลังจากนั้นครับเขาเอาสายรัดนะครับเป็นเหมือนยางที่มันยืดหยุ่นได้ครับเพื่อนๆมารัดบริเวณข้อศอกนะครับของ Margarita ไว้เหตุผลทำไมต้องรัดสายอันนี้ไว้พี่แอมเชื่อว่าใครที่ดูพวกหนังสยองขวัญหนังฆาตกรรมเนี่ยน่าจะพอรู้เนาะมันเพื่อเป็นการห้ามเลือดครับถ้าเกิดรัดบริเวณแขนไว้ก่อนเนี่ยถ้าเกิดมือเนี่ยมันขาดออกไปนะครับเพื่อนๆมันก็สามารถที่จะรัดไม่ให้เลือดเนี่ยมันเสียจนกระทั่งแบบช็อกแล้วก็เสียชีวิตไปได้คือตอนนั้นตอนที่โดนรัดแขนเนี่ย Margarita รู้ตัวแล้วครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้มันคืออะไรกันแน่เธอกรีดร้องครับร้องไห้แล้วก็ขอให้พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยช่วยเธอให้หลุดออกจากสถานการณ์นี้สักที แต่ดูเหมือนเสียงของเธอมันไม่ได้ยินไปถึงใครเลยครับกราเชฟเนี่ย พูดออกมาแค่ประโยคสั้นๆประโยคเดียวแต่มันเจ็บปวดมากๆคำพูดที่กราเชฟพูดออกมาก็คือ อย่ามองครับ คือ don't look นะครับก็คือแบบอย่ามองมา หลังจากนั้นเขาก็เงื้อขวานขึ้นมาเพื่อนๆแล้วก็สับลงไปที่มือทั้งสองข้างของ Margarita สุดแรงเกิดนะครับ Margarita เจ็บปวดจนแทบขาดสติครับแล้วก็ทุกๆคมขวานที่มันจ้วงจามลงไปบนเนื้อแขนของเธอเนี่ยมันฝังลึกอยู่ในความรู้สึกของเธอแทบตลอดเวลา เธอถูกสับไปมากกว่า 40 ครั้งนะครับเพื่อนโดนสับอย่างนั้นนะครับ40 ครั้งจนแขนทั้งสองข้างเนี่ยมันขาดวิ่นออกไปเลย เธอทั้งเจ็บปวดร่างกายแล้วก็จิตใจครับเธอคิดในใจว่าเธอคงไม่มีมือกลับไปกอดลูกอีกแล้ว หลังจากสับแขนทั้งสองข้างจนขาดกราเชฟก็เดินไปหยิบมือขวานะครับของ Margarita ที่มันตกอยู่แถวๆนั้นเนี่ยเก็บใส่กล่องครับคือเขาเตรียมกล่องไว้ด้วยเก็บใส่กล่องไว้ในขณะที่มือซ้ายเนี่ยจังหวะที่มันสับเนี่ยมือซ้ายมันกระเด็นออกไปไกลมากๆครับเขาก็ไม่คิดจะเดินไปเก็บมาให้ครับก็ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นกราเชฟครับได้ลาก Margarita ที่ตอนนี้ไม่มีแขนแล้วนะครับในสภาพที่ย่ำแย่มากๆบาดเจ็บมากๆเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาล เมื่อ Margarita ไปถึงมือหมอแล้วครับ กราเชฟเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบอยู่เฝ้าอะไรนะเขาก็เดินทางไปยังสถานีตำรวจเพื่อเข้ามอบตัวทันทีแล้วก็สารภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมือขวาของ Margarita ครับที่กราเชฟเขาเก็บใส่กล่องเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่แพทย์ตรวจสอบดูมันอยู่ในอาการที่แบบมันสาหัสมากๆครับเพื่อนๆไม่สามารถที่จะต่อแขนขวานะครับกลับไปเหมือนเดิมได้อีก ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่รับเรื่องแล้วเนี่ยเขาก็รีบรุดไปที่เกิดเหตุทันที มันมีความโชคดีมากๆเรื่องหนึ่งครับเพื่อนๆยังจำแขนซ้ายได้ใช่ไหมครับแขนซ้ายที่มันกระเด็นหลุดออกไปเนี่ยปรากฏว่าแขนซ้ายเนี่ยมันกระเด็นลงไปฝังในหิมะพอดีครับเพื่อนๆมันฝังจมลงไปในหิมะนั่นทำให้ตอนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยเขาก็รีบแบบเก็บออกมาอย่างดีนะเก็บแขนซ้ายมาอย่างดีและเมื่อมาถึงโรงพยาบาลครับปรากฏว่าคุณหมอดูแล้วปรากฏว่าแขนซ้ายเนี่ยเซลล์มันยังไม่ตายครับทางแพทย์ก็ตรวจสอบดูกระดูกนี่มันแตกไปถึง8ท่อนแล้วนะแต่อย่างน้อยมันมีโอกาสที่จะสามารถผ่าตัดต่อกลับไปได้อีกแพทย์ก็เลยแบบรีบเอาแขนซ้ายนะครับที่มันจมอยู่ในหิมะนะครับมาทำการตัดต่อนะครับแล้วก็ปลูกถ่ายโดยใช้เวลาถึง10ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆ10ชั่วโมงในการทำศัลยกรรมครับแล้วก็ต่อแขนซ้ายกลับเข้าไปเหมือนเดิม สุดท้ายก็ถือว่าโชคดีมากๆครับ Margarita เธอได้แขนซ้ายกลับคืนมาเพียงแต่ว่าฟังก์ชันหรือว่าการทำงานของแขนซ้ายเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมครับมันสามารถขยับได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองกลับมาที่ด้านคนก่อเหตุบ้างก็คือกราเชฟแน่นอนว่าเขาถูกนำตัวไปพิจารณาคดีในชั้นศาลและด้วยคำรับสารภาพทั้งหมดก็ไม่ต้องมีการสืบหาอะไรให้มันยากครับกราเชฟถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานลักพาตัวทำร้ายร่างกายแล้วก็พยายามฆ่าครับโดยเขาต้องรับโทษจำคุกเป็นเวลา14 ปีครับเพื่อนๆฟังจากโทษมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยเนาะกับข้อหาต่างๆที่เขาโดนแต่ว่าศาลก็มีคำสั่งเพิ่มเติมครับว่าหลังจาก14 ปีเขาออกมาจากคุกแล้วเนี่ยเขาก็มีคำสั่งห้ามไม่ให้เจอ Margarita แล้วก็ลูกๆอีกต่อไป แม้ผลการตัดสินออกมาเป็นอย่างนี้ครับแน่นอนว่า Margarita เธอไม่ได้รู้สึกว่าเธอปลอดภัยมากนะครับจริงๆแล้วเธออยากให้กราเชฟเนี่ยอยู่ในคุกไปตลอดชีวิตมากกว่าเพราะเธอกลัวครับว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยกราเชฟออกมาจากคุกได้เธอแล้วก็ลูกๆเนี่ยจะถูกทำร้ายก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วครับมันก็ว่าไปตามตัวบทกฎหมายของประเทศรัสเซียนะครับแล้วก็ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ตัว Margarita เองครับเธอก็กลับไปอยู่กับลูกๆความน่ารักก็คือลูกๆเนี่ยถามด้วยนะว่าแม่แม่แขนหายไปไหนสิ่งที่ Margarita บอกคืออะไรรู้ไหมครับ Margarita เนี่ยบอกกับลูกๆว่าอ๋อแม่เนี่ยประสบอุบัติเหตุมาครับ คือเธอเนี่ยอยากให้ลูกๆเนี่ยยังมีภาพจำต่อคุณพ่ออย่างกราเชฟเนี่ยเป็นคุณพ่อที่ดีอยู่ครับคือ Margarita เนี่ยห่วงใยในแบบเขาเรียกว่าความรู้สึกของลูกมากๆครับก็เลยบอกว่าเนี่ยแม่ไปทำเองเป็นอุบัติเหตุเองอย่างน้อยๆก็ในช่วงวัยเด็กนี่แหละครับถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยลูกๆโตขึ้นมาเธอก็อาจจะบอกความจริงก็เป็นได้ จากเหตุการณ์นี้ครับทำให้เรื่องราวของ Margarita เนี่ยถูกพูดถึงออกไปเป็นวงกว้างมากๆมีหลายๆคนครับที่รู้สึกว่าเห็นใจเธอแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยที่อยู่ในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับเธอครับมีหญิงสาวรัสเซียมากมายที่อยู่ใน toxic relation ครับอยู่ในภายใต้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวสุดท้าย Margarita เธอก็มาคิดว่าเธออยากจะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์อันเลวร้ายเหล่านี้มาเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมแทนเธอได้กลายมาเป็นปากเสียงให้กับผู้หญิงอีกหลายคนเลยครับที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกันกับเธอเธอเข้าร่วมงานกับหน่วยงานต่างๆครับเพื่อผลักดันกฎหมายในการปกป้องสิทธิและเสรีภาพของผู้หญิงครับที่ถูกกระทำรุนแรงในครอบครัวมีการระดมทุนนะครับหลังจากที่เรื่องราวนี้มันแบบโด่งดังออกไปเนี่ย มีการระดมทุนจากทั่วโลกเลยได้เงินมากว่า 65,000 ดอลลาร์ครับหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 2,260,000 บาทเนี่ยเพื่อช่วยสร้างแขนกลไบโอนิกครับเป็นเหมือนแขนหุ่นยนต์เนาะให้กับ Margarita ในการใช้ชีวิตในประจำวันได้มันสะดวกขึ้นด้วยมีทั้งรายการครับ มีนิตยสารมีหนังสือมากมายเนี่ยมาเชิญเธอไปสัมภาษณ์เพื่อแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว จนปัจจุบันนี้ครับเพื่อนๆ Margarita เธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วตอนนี้เธอกลายเป็นนางแบบด้วยนะครับเป็นนางแบบที่มีแขนกลพี่แฮมไปดูรูปมาก็เท่มากๆเลยนะครับและเธอก็เป็นนักพูดเป็นพิธีกรชื่อดังเธอยังได้ออกหนังสือด้วยครับหนังสือมีชื่อว่า Happy Without Hands นะครับก็คือมีความสุขได้โดยที่ฉันก็ไม่ต้องมีมือนะครับแปลเป็นไทยประมาณนี้โดยเป็นการแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เธอเจอมาครับ ล่าสุดเนี่ยพี่พยายามไปดูข้อมูลมาวันที่ 6 กันยายนในปี 2019 เนี่ยปรากฏว่า Margarita เธอพบรักครั้งใหม่ครับแล้วก็ได้แต่งงานกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าแม็กซิมแล้วก็สร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันแน่นอนว่าลูกๆทั้งสองคนของ Margarita ก็ไปอยู่กับแม็กซิมด้วยนะครับเป็นครอบครัวที่ดีมากๆและก็ยังอยู่ในอ้อมกอดของเธอจนถึงทุกวันนี้ครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับเรื่องราวที่มันน่าเศร้าที่เกิดขึ้นดีหน่อยครับที่เรื่องราวในวันนี้ก็จบแบบ happy ending ตรงที่ว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับพี่แอมขอปิดท้ายนิดนึงนะครับกับเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวซึ่งมันไม่ได้ไกลจากตัวเราเลยมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานี้จากผลการสำรวจครับความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเด็กและสตรีในปี 2564 ที่ผ่านมา มีผู้หญิงไทยครับที่ถูกล่วงละเมิดจากการถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจนะครับไม่ต่ำกว่า7คนต่อวันครับเพื่อนๆผู้หญิงที่โดนกระทำเนี่ยไม่ต่ำกว่า7คนต่อวันและมีผู้หญิงที่เข้ารับการบำบัดรักษาแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยประมาณปีละ 30,000 รายเลยนะครับที่เข้าไปแจ้งที่พี่แฮมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสถิติที่ไม่น่าชื่นชมเลยเชื่อไหมครับว่าสถิติความรุนแรงต่อผู้หญิงของประเทศไทยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยติด1ใน10ของโลกนะครับเพื่อนๆ คิดแล้วมันเป็นอะไรที่น่าอายจริงๆนะครับเราต้องมาพิจารณาว่าเอ๊ะเรากระทำการแบบนี้กับเพศสตรีเนี่ยมากขนาดนี้เลยเหรอซึ่งจริงๆเนี่ยพี่แอมว่าปัจจุบันไม่ใช่แค่สตรีเพศนะครับแม้แต่ผู้ชายเองก็ไม่ควรเป็นเหยื่อครับที่จะอยู่ภายใต้ความรุนแรงแบบนี้ยิ่งสถิติออกมาแบบนี้เป็นสถิติที่ไม่ดีเอาซะเลยครับความรุนแรงที่เกิดขึ้นครับเพื่อนๆมันไม่ใช่แค่แบบโหไปจ้วงหน้าไปต่อยหน้าเป็นความรุนแรงทางด้านร่างกายอย่างเดียวเนาะความรุนแรงทางด้านจิตใจก็เช่นเดียวกันครับรวมถึงความรุนแรงด้านเพศด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวเช่นเดียวกันซึ่งความรุนแรงเหล่านี้ครับมันเป็นตัวเลขที่เกิดจากการร้องทุกข์หรือถูกเก็บสถิติมาเท่านั้นเองเพียงเชื่อว่าในสังคมเราเนี่ยมันยังมีอีกหลายๆเคสหลายๆกรณีเลยครับที่ผู้หญิงหรือว่าคนที่ถูกเป็นเหยื่อเนี่ยไม่มีโอกาสเข้ามาร้องทุกข์ครับหลายๆครั้งเป็นเด็กเนาะไม่รู้จะร้องทุกข์ยังไงหลายๆครั้งถูกข่มขู่ครับว่าเฮ้ยแต่แกไปแจ้งตำรวจแกตายแน่หลายๆครั้งก็อายนะครับที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์ซึ่งเอาจริงๆครับทุกครอบครัวเนี่ยพี่แฮมเชื่อว่ามันมีปัญหาและมันเคยมีปากเสียง แต่ในการแก้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ควรมีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าทุกๆครั้งเนี่ยที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นในครอบครัวแล้วพี่แฮมเชื่อว่าความบอบช้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกภาคฝ่ายนะครับไม่ทางตรงกับทางอ้อมแน่นอนดังนั้นพี่แฮมอยากให้ทุกๆคนนะครับมีสติมากกว่าอารมณ์ในการช่วยกันแก้ปัญหา หลายๆบ้านเนี่ยก็อาจจะช่วยๆกันดูนะว่าเอ้ยวันนี้เราได้คุยกับคนที่บ้านหรือยังทุกวันนี้เป็นสังคมก้มหน้าครับหลายๆครั้งกลับมาจากที่ทำงานคุณพ่อแทนที่จะนั่งเนาะแล้วก็คุยกับภรรยาสักหน่อยว่าเธอเหนื่อยไหมวันนี้เธอมีปัญหาอะไรกับที่ทำงานหรือเปล่าก็ไม่ละครับไถครับไถมือถือ <laughs> ยิ่งช่วงนี้บางคนอินการเมืองใช่ไหมครับโอ้โหไถกันใหญ่ อย่าพึ่งครับเรื่องนอกบ้านเนี่ยสำคัญหลายๆเรื่องสำคัญก็จริงนะเพื่อนๆแต่เรื่องในบ้านเนี่ยสำคัญเสมอและอยากให้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ เงยหน้าจากหน้าจอนิดนึงครับหันมามองหน้าคนที่เรารักเราไม่รู้เลยว่าเราจะอยู่กับคนที่เรารักได้อีกนานเท่าไหร่ให้เวลากับเขามากๆใครที่ปิดใจหมางใจอยู่อย่าเสียเวลากับความรู้สึกแย่ๆครับมาพลิกฟื้นเป็นความรู้สึกดีๆดีกว่ายังไงพี่แฮมฝากไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รักทุกครอบครัวจริงๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆสำหรับวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่พี่แฮมอยากให้ทุกคนฟังเนาะใครที่ชื่นชอบแบบนี้ก็มาติดตาม File Not Found ได้ทางช่องของ Mission to Pluto แบบนี้เช่นเคยครับทุกวันอังคารไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify SoundCloud Podbean Apple Podcast ครับใครที่ชอบฟังแบบ podcast ก็ไปฟังยาวๆได้ใน Spotify แล้วก็ Apple Podcast นะครับเรามีช่องแยกโลโก้ตัวสีแดงๆไปกด Follow แล้วก็ฟังกันได้ขับรถฟังเนี่ยเพลินมากๆเลยครับส่วนใครที่อยากมีประเด็น discuss นะครับหรือว่าอยากพูดคุยกันต่อตามเข้าไปใน File Not Found Family ได้ครับเป็นกลุ่มปิดใน Facebook นะครับตอนนี้ก็มีเพื่อนๆเนี่ยทยอยกันเข้ามาเยอะมากๆมีการพูดคุยเกี่ยวกับเคสต่างๆครับรวมถึงมีการแชร์รูปภาพบางคนไปเจอพี่แฮมมาก็เอาไปโชว์ในกลุ่มได้นะครับว่าพี่แฮมตัวจริงเป็นยังไง หน้าตาเหมือนกับในวิดีโอหรือเปล่าก็ไปพูดคุยกันได้ครับมีอะไรอยากจะไปคุยก็ไปคุยกันในกลุ่มนั้นได้เลยยังไงพี่แฮมรอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับสำหรับวันนี้พี่แฮมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนโชคดีมากๆที่ฝนยังไม่ตกนะครับและเจอกันใหม่วันอังคารหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอแต่เราเจอใน File Not Found Podcast